เราเดินทางมาถึงทีมที่ 11 แล้ว
ใช่ครับผม 3 ทีมสุดท้ายแล้วครับ
ถ้าพร้อม ปรบมือต้อนรับ Good Dance Good Mind
Good Dance Good Mind
Hey, get up, brothers! Hey, get up, brothers! Don't sit there with your head hanging down. Hey, get up, brothers! I know the ghetto's got you down. But there's something I want to say to you.
Yo!
ว้าวเท่มากนี่คือ Good Dance Good Mind โอ้ยเป็นยังไงบ้างลูก ไหวไหมไหวไหม ลุกได้ไหม
ไหวไหมลูก โอ้โห สุดยอดจริงๆครับผม
โอ้ย
footwork กันตลอดเพลง
เท่มากเลยอ่ะ จับมือกันก่อนไหม อ่ะ เย้
เดี๋ยว Good Dance Good Mind ครับ
โหคือแบบด้วยชุดด้วยการเต้นทุกอย่างน้องแบบเท่มากอยากเท่แบบน้องๆด้วยทำยังไงดีสอนพี่เอ็มเต้นบ้างได้ไหม ได้นะโอเคอ่ะก็เดินเลยแนะนำตัวทีละคนหน่อยค่ะ
ได้ด้วย
สวัสดีค่ะ หนูชื่อกัจจังค่ะ อายุ 9 ขวบค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อฟินคนเดิม อายุ 11 ขวบค่ะ
โอ้
สวัสดีค่ะ หนูชื่ออายุ
ใจเย็นๆลูกยังไม่ได้บอกชื่อเลย
อ๋อนั่นชื่อน้องเขาเองนั่นแหละ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อวิงค่ะ อายุ 11 ขวบค่ะ
เอ้ย
สวัสดีค่ะ หนูชื่อฟิล์มอายุ 10 ปีค่ะ
เย้
สวัสดีครับ ผมชื่อเฟนอายุ 9 ขวบครับ
โอ้
สวัสดีครับ
9 ขวบ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อคานิ้ง 10 ขวบค่ะ
เก่งมาก
สวัสดีค่ะ หนูชื่ออนาอายุ 10 ขวบค่ะ
11 ขวบค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อข้าวฟ่างค่ะ อายุ 10 ขวบค่ะ
เย้ คือถ้าน้องๆไม่บอกอายุอ่ะจะคิดไม่ถึงเลยเนาะว่าเด็กกันขนาดนี้เพราะว่า skill การเต้น
โอ้โห
เหมือนผู้ใหญ่เลย
แข็งแรงดุดันเต้นไม่พักเลยครับผม
เป็นยังไงบ้างวันนี้ตื่นเต้นไหมลูก
ตื่นเต้นมากค่ะ
กับเมื่อวานล่ะ อันไหนความกดดันความตื่นเต้นมากกว่ากัน
วันนี้กดดันมากกว่าค่ะ
วันนี้เหรอเนื่องจากมันเป็นรอบ final แล้วใช่ไหม มีอะไรอยากจะบอกกับกองเชียร์ของเราไหมเมื่อกี้เสียงดังสนั่นฮอเลย ส่งไปต่อ
ก็ ขอบคุณที่ยอมเสียตังค์มาดูพวกหนูเต้นในทุกๆวันด้วยนะคะ
โอ้โห
เย้น่ารักมากปรบมือนะคะให้กับ Good Dance Good Mind ค่ะ
เย้ขอบคุณมากค่ะ Good dance คุณมา